เขาถามว่า กินข้าวก้นบาทก้นพระ มันดีมันว่า มันไงกับห่อไม่กิน
น้ำมาให้ นั่งหลายคนเลย
นะคะ
อุ่นอบอุ่น
สองสาม
น้ำมาน้ำมา
เอาห้าก็ได้
ทั้งนั้นสามทั้งนี้ก็สามเนี่ยเสือมา
เสียดังขันลุงละ
นั่งก็ได้ไปเถอะ
เอามาเถอะ
นั่งอยู่แล้ว
ป้าถ้าเป็นคนออกหักก็เลย
มาไปเท่านะ นับกรรมการหรืออะไรเท่านะ โอ้ยสวยเนาะ
ที่รับชมมนต์โอม Channel นะฮะ
เอียง
ตุ้มโฮมนำเดียวนะฮะ
ออกจากนั้นออกเว้ย
ก็เขาน้อยเหรอ
เช้านี้ที่ครัวสมพรปากนะครับ
กินเดียวนี่
เปลี่ยนพระเข่าสามสองรอบไปแล้ว
ผมนะ กับข้าวนี้
โอ้ย
นะฮะ ป้าทำลาบหอยนะฮะปุ๊ทำแจ่วนะฮะ
ยังแม่งอยู่
แล้วก็แกงอะไรนะเมื่อคืนนะเหลืออยู่
มะเขือเนี่ยเป็นตาหักกันด้วยละค่ำ
เกลือตอแหล
เออ
บ่
เอาซื้อมันเขาเลื่อนมะเขือตอแหล
มะเขือตะแลอ่ะ
นี่นะฮะแล้วก็
น้อยน้อยแต่ว่าหากยำ
ผักจากสวนพงสุดานะฮะ
มันเป็นมะเขือแก่เขาเลยมะเขือตอแหลก็เบิ่ง
มา
ไปค่ะ
บ่ออก
เจ้าของเขาไม่อยู่
อืม
ถ้าจะไปเบิ่งครัวลิเลโกแล้ว
เราก็เก็บให้เต็มที่ไปเลย
เขาเรียกว่าเขาเรียกเอิ้นมะเขือตอแหลพันธุ์มันน่ะ
มันยังอยู่เนาะ ครัวลิอยู่ปั๊มปตท
เบิ่งจังไดมันบ่แก่ครับว่า เบิ่งก็จังบ่แก่กัดเข้าไปบัด
อะไร
เช้านี้ไม่มีข้าวสวย
แก่แล้วเขาเลยเอิ้นมะเขือตอแหล
หมาแล้ว
มันหนอนเนาะ
มันมีข้าวสวยข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว
น้อยมันบ่ใหญ่
เพราะว่า
เอาป้าเข้าไป
นั่นแหละหน้าร้อนข้าวมันจะบูดไปเราต้องหุงให้นิดเดียว
น่ะก็
ครัวลิเขา
แตง
ร้อน
ครัวลีสองแสบ
หมาจร
มาจอน
บอก
เห่า
พวกหมาบอก
ครัวดีหมานะ
ลาบหอยอร่อย
เอาไปปุ๊บอีกมันสิเห่าอะไรเนี่ย
อร่อยเสีย แต่มะนาวไม่มีนะเนี่ย
เครื่องประกันมันนี่
อ้าวเข้าใจไหม
เอาเข้าบนโอม
ไอ
แล้วของบนโอมไปไหน
้ เอาไม่เหน็บละเอาเก็บกล้องตัวเอง
ใช่เวลาเคี้ยวผักมันจะดังกรอบกรอบกรอบ
ถ่ายคลิป เอาจะบอกป้าป้าเอายังไม่เอาหน่อยเอาไม่เอาหน่อย
เห็นแล้วมันอยาก
ยังกินอ่ะ ทุกคน แตงเราปลูกเอง
อืม
กระถินเราก็ปลูกเอง
อืม
ผักเราก็ปลูกเองทุกคนเราเก็บที่เราปลูกหมด
ทุกอย่าง อืม
คุณมาขายแล้ว
อันนี้คือใบแก่มาเลยเนี่ยก็ได้ไม่กินอย่างนี้
ไม่ได้เรายำค่ะ
เอาก็เก็บให้มันปรุงใหม่
โอ
เห็นมันปง้
ยตัดออก
โอ้ยยอดมัน
เราปลูกเอง
ยอดแก้วบ่
ฮะ
ยอด
สูมอินเดีย
ดู
เออเปิดพัดลม
เฮ้ยมาบ้านกันนี่
ตูมจ้าตูมเราก็จะซื้อแค่กับ
เออ
เราซื้อแค่กับทุกคนเราซื้อแค่กับแบบเช่นหอยปลาทูหรือว่าปลา
ก็รู้ ตัดยอดมันออกมันปงยอดไหม พังออกไหมเลย
เราทำเองได้แล้วก็ทำเองก็ประหยัดไป
เราต้องเสียดายตักขึ้นมา
ผักกระยาหย่อนใหญ่ปุ๊
ทางบ้านเจ้าลุงพันธุ์เนี่ยมันจะมีงู
<laughs>
เพื่อกระดุมทองเต็มน่ะเนาะ
ไปก็ว่าสิไปพัฒนาอยู่หาโอกาสเนาะ
มีสิทธิ์
ได้พัฒนา
เขาบอกเลยเป็นตามี่
มี
งูเนี่ยเป็นคนถอนเพราะใกล้หนองป่า
มันสื่นพร้อมเนาะ
ใช่
ไม่ใช่
ลุงพาเราเคยเห็นอยู่
แล้วก็ย่างมันเสียหลังบ้านโรงแรมเลย
ยามแฉะๆพอดี
เราบอกว่าเราเคยเห็นงูกระบา
มัน อุณหภูมิมันได้
อืม
เนี่ย
อยู่ใต้เฮือนนั่นเด้มันเคยอยู่มันเคยตก
บอกว่าเห็นมันอยู่นั่นแหละ
ใต้เฮือนเดิมใส่มันเป็นหอ
มันเป็นห้องบ่
มันเป็นหูเข้าไปข้างใน
อุณหภูมิมันได้หมองนั้นนะ เขาเรียกว่าแหล่งมันได้
เคยได้หน่วยงูซุบออกมานะ ตอนยางผ่าน
แต่กันไปหางูแต่เก่ากันไปหางูก็จะหาแบบนั้นล่ะสิหาอยู่หั่นแหละงูสิงงูหยังก็แต่เก่า แหล่งมันได้ภูมิ ที่มันได้ มันเป็นตะอยู่มันเหมาะ
ตัดตรงนี้ไปคราวนี้จะหามาปล่อยใหม่แล้วปลา เราน้ำมาก่อน
แปลงเนาะ
กับหลังบ้านป้าดานะเป็นตะอยู่หม้องนั้นนะ
บ่
สวนผักสวนหยัง
คนพง
มันบ่อยู่ดอก
งู
แมวหลายอยู่
แต่ว่างูมันไปเข้าห้องไอ้เปรี้ยวแล้ว
แมวหลายอยู่
แม่เป็นอาหารโง่
ขนาดหนูยังไม่กล้าวิ่งเลย
แกงอร่อยนะเนี่ยกรอบแล้วก็หวาน
กับกอกล้วยหลังห้องน้ำนะ กล้วยตานีหลังห้องน้ำ ถ้ามันสูงแล้วก็ตัดฟันลงในก็ได้ดอกมันเหลือน้อยๆ มันยังบ่อยู่
คือแค่กินผักก็อร่อยแล้ว
อืม กินด้วยความสบายใจ
มันเก็บสดๆด้วยไง
รู้ข่อยเห็นเจ้ากินผักอันนี้นะ
นี่เด้เอามาเถอะนะ
บอก
หอมเถอะเด้อ
อืม หนอดยังไง กินกับกินยาก
ตาไปกับตามา
เขาบอกกินเกี่ยวไม่ได้ให้มาเก็บมาไม่ได้ให้มันจะไปหาหน่อไม้มาแกง
เงา
แซ่บเด้อโต
เขาเจ้ากระตาไปหาหน่อไม้มาแกง
เวลากินเขากินแบบบ่ต้องระวัง
อืม
อืม
หยอดบักใหญ่ในน้ำก็ใหญ่ไปตามหยอด
กินแบบนี้เออ
จะถามว่ามันอร่อยไหม อร่อย
โอ้ย
อ๋อ
ใบส้มปล่อยมันแซ่บแล้ว <coughs> มันละลายเสมหะได้
ใหญ่
ผักอันนี้ละลายเสมหะ
หยอดใหญ่น้ำก็ยาวอ่ะ แล้วค่อยยี่แขวกินเหรอ
คนที่มีเสมหะหลายๆด้วยกันเนี่ย กินพวกนี้เปรี้ยว
มันกินยากทุกคนเสียก็อยากกิน
ๆละลาย กินแบบกันนี่ยังวะ
หมดแล้วเนาะปากข้าวขนาปากแกคนปาก
กินไปเนี่ย
เกาะปาก
ง่าย พ่อ ตัวนี้ได้ปักข้อ
อืม
แบบกินแบบ ต่อไปเราวันหลังเราจะมาโชว์การกินผักกระหยาแข่งกันทุกคน
<laughs> ก็ยอมแพ้ก่อนแล้ว
ยังไม่ได้แข่งเลย
แค่นี้พอได้อยู่นะ
มันจะมีท่าทางการกินแต่ละคนแตกต่างกัน ยิงแขวกินเรา
มันหอมมาเลยนะ
หอม
หอมเหมือนแมงแคงเหรอ
อืม
ใช่
หอมเหมือนมันแคง
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เปรี้ยวๆอร่อยเนาะ
มันหอมแล้วเปรี้ยวๆมันอร่อยนะ
เดี๋ยว
ไป อันนั้นก็บ่ซื้อต้นแมงแคงมาปลูกเนาะพากันไปตลาด
ต้นแมงแข้งก็มีบ่
นี่
ฮะ
ต้นอร่อย
ต้นแมงแข้งนี่บ่
อืม
งานหอมก็แมงแคงเนี่ย
ต้นแมงแข้งบ่
มาตำใส่แจ่ว
ยังใบดอกกระเจียวนี่
งาน
เวลาตำแจ่วมาพี่มาตำใส่หอม
ไม่กินกับป่นกับแจ่วได้
อบไก่ไม่เสียปลั๊ก
บอกให้อบให้มันจะไป
จะอบให้ไง แต่ปลั๊ก
อบเฉยๆแต่ไม่ได้เสียบปลั๊ก
แต่ปลั๊กบริเสีย
อบให้ซื้อ
ผมอ้ายไม่ได้กินสองคนไม่ได้กินเมื่อคืน
เฮ้ยหมกตุ่มตาอูกอ่ะ
ลืมบอกเอามานั่งเลย
เอามาอบ
หมดเฉย
กินแบบนี้เหรอหอม มัน
โมโม
ของว่าแกงอร่อยมากนะ
ไม่เห็นป้าที่บ้านป้าที่บ้านไปไหน
มามามา
แตงกวากรอบๆ
ไม่ป้าที่บ้านไปไหนเนี่ย
วัด
แกงไม่กรอบ
โอ้
ไปวัด
โอ้แตงกวา
เจอกันที่นุ่งขาวห่มขาวเลย
พาด
ยังไม่หมดเลยเหลือเต็มต้นเลย
แอน
กล้องใครเต็ม
เต็มแล้วเหรอ กดให้หน่อย
ไม่มันบอกให้ล้างกล้อง
เหรอ
เมมเต็ม
กดอีกรอบได้ไหมเออ
ไม่เป็นไรของปุ๊
ถ่ายเลย
ไม่ได้แล้วเมมเต็มแล้ว
ถ่ายอย่างเดียวไม่รู้จะ
ของข่อยกับว่าแม่นออกกับพี่แอนเบิ่งให้ข่อย
ลบทิ้ง
ฮะ
เลย
ยังอยู่ยังอยู่
ว่ากินหนึ่งแผ่น
ยังอยู่ ยังอยู่ของประดามกดบ่ได้ <laughs> ไปแล้วมันไปแล้ว
ว่ายิงแขวกินคือเก่าไปหันละ ไม่น่ะปากจับในสนาม
เราปากหูดลงมาดูเนาะ
สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะตุ้มโฮมยามเช้า
เอาชอบหูต้องบังดู
ยำค่อยน้ำมันยำค่อยน้ำมันแข็งยำแห้งน้ำมันอ่อน
วิธีการกินผักกระหยาต้องใช้ฟันอย่างเดียวทุกคนห้ามโดนริมฝีปากแล้วก็เหงือก
อ๋อได้อยู่ประดาได้อยู่
เด็ดแล้ว
นะลูกเสด็จ
อ่ะมันลงคืนแล้วประดา
ว้าวลูกสาว
เชิญพะยะค่ะ
<laughs>
เดินกันหน่อย
ทำไมหน้าขาวอ่ะ
อ้าวธรรมดา
นางเริ่มแบบสวยแล้วเริ่มจะสวยแล้วจะเข้าม.4เริ่มสวยแล้ว
หน้าขาว หน้าขาวเพราะว่าหน้าไม่ล้าง
<laughs> มันไม่หา
กินไหมอ่ะ
ไปทอดไข่ไป
คนเยอะอยู่ขยับมา ลูกขยับมา
ลุงกินเสร็จแล้วไปเอา
นั่งได้
200,000ขึ้นรถให้หน่อยเด้อ
อากาศนอนแบบอากาศร้อนแบบนี้ไปครับตะฟังห่วยนอนเนาะ
ไปดำป่า
แขนเปนอน
ไปหาสอนกุ้ง
โอ้ย ตับแตกตายแล้วไปหาสอนกุ้ง
โอ้ยจะไปตัดก่อนมันไม่มา
ไปหานอนตะฟังห่วยแขวนเปนอนเงิน
หากันลงห่วยเนาะ ลงห่วยเย็นๆเล่นน้ำ
อะไรก็แซ่บเหมือนกัน
มากินน้องเลยอิ่มเหรอ นี่ก็พากินมันได้ไป เอานะ ไม่ได้จะเอาไป
เอาแตงมาหน่อยดิ
ไม่เอา แตง
เสือแตง
ยกไปเลยถ้วยหนึ่ง
พี่แอนกินได้กินแตงผักกระหยาก็กินได้
ผักนะ
ใหญ่ๆให้ไป
มาตูมตา
เอาใหญ่ที่สุดให้แอน
เอาไป
พอแล้ว
พิเศษพิเศษ
พอแล้วเอาไปเป็นน้ำพริก
นี่อะไร
แกงหน่อไม้
เข้ากันได้อยู่
รู้หน่อไม่รู้หน่อไม้ก็ใส่ใบยะนางตัวไหนไม่รู้เปรี้ยวเปรี้ยว
อ้าว
เขาใส่ขายเป็นถุงละ20 บาท
บางทีซุปหน่อไม้ที่เขาใส่มะนาวเลยนะ
แล้วป้าเปรี้ยวมากเลยเนี่ย
บางคนเขา ใช่บางคนเขาใส่ให้เปรี้ยว
มันเปรี้ยวมันเป็นหน่อไม้ดองหรือเปล่า
เนาะ
หรือว่าเขาทำกับมะนาวเยอะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยป้าดาเนี่ย
แล้วแต่คนชอบชอบหน่อไม้ดองแล้ว